เอ้ยนัดเป็นหยัง ข้อยเห็นหน้าเครียด
เครียดตั่วเนาะ พ่อโทรมาบอกว่าน้ำตาลขึ้นตั้งสามร้อยกว่า
เอ้าก็ดีตั่วขึ้นตั้งสามร้อยกว่า
ดีหม้องใด พ่อเป็นเบาหวาน พ่อเป็นเบาหวาน
นึกว่าขายน้ำตาลได้โลละสามร้อย เออ แล้วเอื้อยนัดรู้บ่ว่าธนาคารใดมีเป็นธนาคารแรกในประเทศไทย
เท่าที่ได้ยินมานะ เขาบอกว่าไทยพาณิชย์มั้ง เห็นว่าฉลองครบร้อยร้อยปีเพิ่งผ่านมานี่
บ่แม่นบ่แม่นกรุงศรี
เฮ้ย เป็นหยังคือเป็นกรุงศรีล่ะ
พระเจ้าตากกู้กรุงศรี